ว้าวสวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับโนอึลนะครับ
ครับ
Alright, everyone, a big, big round of applause for Noeul.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโนอึล
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ How are you doing?
ครับผมก็ I'm good ครับผม but I got my acne at morning <laughs> this
Acne? You have got acne?
ไหน
Oh, but you still look fine and really stunning, isn't it?
Oh, thank you so much.
ใช่ไหมคะหล่อไหมคะ
หล่อมาก
หล่อ อ๋อวันนี้เป็นสิว เพราะฉะนั้นขยับ่
ใช
จมูกน้อยๆ จะได้สิวไม่อักเสบ
คือผมจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นการต้อนรับ เวลาวันไหนเราอยู่บ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะไม่ค่อยมี พอจะต้องใช้หน้าหรือต้องทำงานเนี่ยอ่ะมาละเหมือนมาน้องมาทักทายละ
น้องมาด้วย
ใช่
น้องอยากมาด้วยเสมอ
เฮ้ย ขอไปด้วยได้ไหมเออ
ถ้าถามอย่างนี้เสียงอย่างนี้ให้ไปไหมคะ เราเป็นสิวเราให้ไปไหม ให้ไปเสียงน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้นะคะเรารู้สึกยังไงบ้างกับการมาที่อีเวนต์ในครั้งนี้ แน่นอนว่าเรามีความพิเศษมากๆ เพราะว่าเรามี 30 Lucky Fan
อ่าครับผม
มา นั่งรอกันตั้งแต่เช้าเลย
โอ้โห มาตั้งไหนใครมาตั้งแต่เช้าบ้างฮะ เช้าเลยเหรอ
ยกมือยกมือแล้ว
กี่โมงกี่โมง8 โมง8 โมงเข้าโรงเรียนหรือเปล่า
8 โมงมีใครให้เช้ากว่า8 โมงไหม มีไหมอ่ะมีเพื่อนชี้7:59ไม่ได้นะ
กี่โมงกี่โมงครับกี่โมง6 โมงอันนี้ตื่นมา ตักบาตรหรือเปล่า
โอ้โห
ครับผมน่ารักขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลย
บอกว่าวันนี้เขาตั้งใจมาหาจริงๆนะคะตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็แอบเห็นด้วยว่าแฟนๆเนี่ยเขารู้สึกแบบมีความตื้นตันระหว่างที่น้องโนอึลกำลังร้องเพลง
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วตื้นตันเหมือนกันเพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้องเป็นเพลงที่แบบไม่ค่อยได้หยิบมาร้องจะได้กลับมาร้องอีกทีก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
โอ้ fulfill ครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยร้องเพลงครับผมใช่
อ๋อ ก็ช่วงนี้เนี่ยอย่างที่พูดกันไปว่าน้องโนอึลเพิ่งมีแฟนมิตไป
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างแฟนมิต ที่ผ่านมา
Eternal Love ก็ จริงๆถ้าใน part ของผมผมรู้สึกว่าผมเต็มที่มากๆแล้วก็
ค่ะ
หลายโชว์เรามีทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแบบอะไรหลายๆอย่างเลยที่ผมแบบรู้สึกสนุกไปกับมันมากๆ fulfill มากรวมกับแฟนๆที่มาหากันเต็มฮอลเลยวันนั้นก็รู้สึกว่า happy มากๆได้ความสุขกลับบ้านแล้วก็แฟนๆเองก็น่าจะได้รอยยิ้มกลับบ้านไปเหมือนกัน
น่ารักมากๆเลยมีใครไปร่วมงานแฟนมิตของ
ใช่
The Boy Next World ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
สนุกมาก
จริงเหรอเราก็ไปมาเหมือนกัน
อุ้ย
โอ้ย
ตายแล้ว
เราก็ดูนะเราเห็นโนอึลเต็มจอเลยนะหันไปอย่างเงี้ยเราเห็นโนอึลตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
อะไรนะครับ ไปจริง เราอยู่ในใจเธอไง
ตายแล้วโดนอย่างนี้เข้าไปนะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีคว น่ารักสดใสอีกเยอะแยะมากมายที่จะมาแจกให้กับทุกคนด้วยนะอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ถามเองนอกสคริปต์เจี๊ยบคุง
ครับ เจี๊ยบคุง เจี๊ยบคุงเหรอ
เจี๊ยบคุง
อ๋อ
อันนี้เป็นสองคำที่คิดขึ้นมาในหัวปุ๊บอยากอธิบายอะไรเกี่ยวกับเจี๊ยบคุงไหมคะเขามีข่าวลือเฉยๆว่า
เขาลือใช่ไหม
มีการล็อกมงกับชื่อนี้เรามีความเห็นว่ายังไง
คือวันก่อนผมโพสต์ใน X ผมบอกว่าผม กลับไปโหลดเกมเกมหนึ่งที่ผมเคยเล่นสมัยแบบ สมัยมัธยมอะสมัยผมเรียนอยู่สวนกุหลาบอะตอนนั้นผมโหลดมาเล่นกับเพื่อนๆแล้วเกมเกมนั้นน่ะมันมีเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แล้วผมมาตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงของผมในเกมว่าเจี๊ยบคุง
อ่าเจี๊ยบคุง
ใช่ เพราะว่าช่วงนั้นผมชอบไอ้การ์ตูนไอ้เนี่ยทุกคนรู้จักปะ Chicken Chicken Little ไอ้ที่มันเป็นตัวลูกเจี๊ยบอะครับ
อ่าออกแล้วออกแล้ว
ใช่คือผมชอบมากผมแล้วตอนนั้นผมก็เลยแบบชอบลูกเจี๊ยบ
อ่า
ผมก็เลยตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงในเกมว่าเจี๊ยบคุง
อื
แล้ววันนี้ผมก็ได้มาเจอกับเพื่อนชื่อเจี๊ยบเหมือนกันใช่
ม นี่กับใครนะกับเพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อน
โอเค Alright everyone, we talk about Jeff Kung. If you follow him on Twitter, you would see that he had got Jeff Kung on his post, and right now he just declare what the name that he get it from, and of course he's come from the favorite cartoon when he was a child. เราวันนี้นะคะเราก็มีเจี๊ยบคุงมาด้วยกับบทสนทนานี้ เอาล่ะทุกคนคะ
ใช่เจี๊ยบคุง
อย่างที่เห็นว่าเมื่อสักครู่นี้มีแบบแฟนมิตผ่านไปแล้ว
ครับ
หนักหนามากกับการซ้อมเขามีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้อย่างนี้
โอ้
เอ้ยแปลว่า
บูมบูมเบสอะใช่ไหม
เออเยี่ยมเลยเป็นการระลึกชาติที่เยี่ยมมากเลยนะคะและนอกจากนี้เนี่ยทุกคนคะวันนี้เห็นเขาแบบหล่อเขาเป๊ะขนาดเนี้ยเขาทำงานหนักมากนะใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าน้องอะคิวแน่นมากจริงๆเอาอย่างนี้แล้วกันถามเลยว่าเรามีทิปในการดูแลสุขภาพยังไง It's like you have been working really really hard recently, so we would like to know your secret how to like focus on taking care of yourself.
Yeah. You know myself อ๋อ
Yes.
จริงๆแล้วเอารวมๆก่อนใช่ไหมครับผมถ้าภาพรวมแล้วผมถามว่าดูแลตัวเองยังไงก็จริงๆถ้าทำได้ก็จะพยายาม
ค่ะ ค่ะ
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารดีๆ
อืม อื
เพราะว่าสุขภาพดีมันต้องมาจากภายในเนาะ
ม ค่ะ
เช่นกินน้ำเยอะๆกินน้ำเปล่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อันนี้แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ แล้วมีคนดูแลไหมคะช่วงที่เราแบบ ทำงานหนักๆแบบนี้
ดูแลกันเองครับผมเพราะว่าทำงานอยู่ด้วยกันสองคนนี่แหละ
เอ้ยแหมแบบว่าเขินนะคะแบบว่ารับงานมาดูเขารักกันอีกแล้ว
สาววายไม่ค่อย Expect อะไรสาววายนะคะ
วันนี้เนี่ยเรื่องของการดูแลตัวเองเชื่อว่าดูแลตัวเองดีเยี่ยมอยู่แล้วแหละ แต่อยากจะรู้ว่ามีส่วนแบบพิเศษบนร่างกายไหมที่น้องโนอึลให้ความสำคัญมากๆแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษเลย
ครับผม อ่า ครับผมยิงมาแบบนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอทุกคนครับวันนี้
โอ้โหเดี๋ยวให้พื้นที่เลยค่ะให้พื้นที่
ใช่ไหม <laughs> คืออย่างนี้ด้วยความที่นอกจากเราต้องดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ผิวพรรณที่เราจะต้องใช้ในการทำงานแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูแลสำคัญไม่แพ้กันเลยคือ
ค่ะ
เราต้องดูแลหนังศีรษะสภาพผมของเราด้วยใช่เพืราะว่าอย่างผมอย่างเงี้ยเวลาผมออกงานผมแต่งหน้าเราต้องเซ็ตผมด้วยทีนี้เราจะโดนสารเคมีโดนสเปรย์โดนอะไรพวกเนี้ยทุกวันมันจะทำให้สุขภาพผมเราไม่ดีใช่ไหม
อ ม อืมค่ะ
เราก็เลยนี่ครับผมได้ Dove มาช่วยดูแลทุกๆวันนะครับผมทำให้สุขภาพทรงผมเราดีขึ้นดีขึ้น ใช่
Oh, besides taking care of his health, he also focusing on his hair, especially like all the parts of his hair by like using the products from DOVE.
ครับ ค รับ
And of course, it's really helped, right?
Yeah,
Yes, of course, because he facing with all the hair problem every day.
exactly.
He had like straightening his hair, he has dyed his hair every single day. So it's made a big damage on his hair as well. So this is one of the product. It's super, super come in handy. All right, everyone, for the next session, I would like to ask about your personal things. It's like today.
Personal things.
Yes, like do you have like any special products from DOVE today that you really like and you would like to recommend to all the fans right here?
อื ม จริงๆ product ที่ชอบจริงๆผมใช้หมดเลยนะ
เหรอคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็น แชมพู conditioner อะไรอย่างนี้ใช้หมดเลยจริงๆจะบอกว่าตอนที่
อืม ค่ะ
Dove ได้ติดต่อเรามาผมดีใจมากเพราะว่า คือพอมันเป็นสินค้าที่เราใช้เองอยู่จริงๆ <laughs> ก็รู้สึกว่าอ๋อแบบเปิดห้องน้ำไปห้องน้ำบ้านเราก็ใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ค่ะ อืม ก็คือใช้ครบแหละ มีตั้งแต่แชมพู
ใช่
conditioner นะคะทรีทเมนต์แล้วก็รวมถึงเซรั่มด้วย
ขาดไม่ได้ใช่เซรั่มทรีทเมนต์ก็จำเป็นมากๆเลยครับผม
ใช่โดยเฉพาะวันนี้ที่เรามาเปิดตัว Product ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ กับ Dove Amino Bond Repair ตัวนี้
ครับ
ก็แนะนำหน่อยละกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะมีผมนุ่มสวย ยาวสลวย
ใช่ครับ ใช่
ผมหอม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีความแบบว่าเพิ่มความหอมเข้าไปแบบ
ใช่
luxu แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขายังกู้ผมเสียถึง 90% เลยใครที่ถูกทำลายเส้นผมต่างๆก็สามารถใช้ได้เลย
ใช่ครับผม
ก็ดูน้องโนอึลเป็นยังไงบ้าง
อืม ผมสุขภาพดีครับผมใช่ผมหอมนะ
เอ้ย
ชอบผมหอมหรือผมหอมครับ <laughs>
แล้วอย่างวันนี้น้องโนอึลทำผมมาเนี่ย
อยากชงเลย
ครับ
ระหว่างแสกกลางกับแสกข้างเนี่ยเราชอบแบบแสกไหนมากกว่ากัน
แต่เกรงใจ
แสกกลางกับแสกข้างเหรอ
ค่ะ
แต่เขาดูสายตาคาดหวังว่าผมต้องเล่นมุกอะไรสักอย่าง ทำไมพอเป็นโนอึลแล้วก็แบบเฮ้ยผมไม่ใช่คนตลกนะทุกคน
โอ้
ของผมก็แสกกลางกับแสกข้างเหรอเอาเป็น ฮะ
แสกหน้า
แปลก
เรากลัวเหมือนกัน
ครับผมก็
อ่ะแสกกลางกับแสกข้างค่ะ
ได้หมดเลยแสกไหนก็ได้ครับผมขอแค่มีโดฟก็มั่นใจหมดแล้วครับ
ๆโอ้
เอ้ยแต่ว่าเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยเขาไม่อยากให้แสกกลางเพราะว่าเขาอยากให้คุณมีผมอยู่ข้างๆตลอดเวลา
ย โอ้
อุ้ย
ย
ยอมยอมยอม อันนี้คิดลิขสิทธิ์นะผมขอซื้อไปเล่นหน่อย
โอเคแล้ววันนี้เนี่ยพอหอมปากหอมคอแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของภารกิจกันแล้วนะวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจ
ครับ โอ้ ครับ
ให้น้องโนอึลมาทำร่วมกับแฟนๆอันนี้เขานั่งสองข้างเนี่ยคือเขาแยกมาเป็นกรุ๊ปนะ
อุ๊บ
คะไหนขอเสียงสีน้ำเงินหน่อยได้ไหมคะ
โอ้
ขอเสียงสีขาวหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
เป็นไงฮึกเหิมไหม
ทีมขาวกับทีมน้ำเงินเหรอ
ใช่แล้วฮึกเหิม
อันนี้ทีมอะไรดี มีอยู่คนเดียวไม่เป็นทีมแล้ว
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางได้ครับ
นะอยู่ตรงกลางแน่นอนวันนี้ทั้งสองทีมนะคะเขาจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางที่โดบจัดมาให้ด้วยซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆและเหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ค่ะเรามีภาพโพลารอยด์นะคะที่30
ครับ
คน lucky fan ของเราจะได้มาลุ้นด้วย10
ครับ
คนเท่านั้นที่จะได้สิทธิ์ในการรับสิทธิ์นี้นั่นก็คือเขาตอบคำถามว่าคุณจะใช้โดบแบบไหนให้ถูกใจโนอึลมากที่สุด
อืม อืม
วันนี้เราจะเลือกมา 10 ท่านนะคะใครที่ได้เป็น
ได้ครับ
Lucky 10 People คุณก็จะได้รับไปเลย One on one exclusive picture with น้องโนอึล
ได้ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะคะเรามาดูกันหน่อยแล้วกันว่าเรามีความพิเศษอะไรกันบ้างในวันนี้เอาล่ะทุกคนคะพร้อมจะเล่นเกมไหมยังคะ พร้อมไหม ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้า
ไม่พร้อมไม่ได้ค่ะ
ไม่พร้อมตรงนี้ก็ไม่พร้อม ไหนมีใครพร้อมไหมไม่มีโนอึลเขาไม่พร้อมเลยเราทำยังไงดีคะ
ไม่อยากเล่นเกมกับเราเหรอ เล่นเกมเล่นเกมกันไหมครับ
เสียงหวานขนาดนี้แล้วอ่ะพร้อมหรือยังคะ ต้องพร้อมแล้วเพราะเสียงหวานขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมแรกกันเลยนะคะซึ่งเกมแรกวันนี้นะคะทุกคนเราต้องเปิดตัวอุปกรณ์ก่อนพาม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 
อุปกรณ์เบลเลอร์เบอร์เทอร์
Alright Everyone, we're going to start our first mission right here. And today we have got two groups from over 30 lucky family. Give all you guys by using the ball. If you pick up the blue ball, you're gonna be right here on the right side, and you pick up white ball, you're gonna be on the left side. And the blue team going to start the mission first. เดี๋ยวสีน้ำเงินเริ่ม